มาดูความเคลื่อนไหวของรวมไทยสร้างชาตินะคะ พรุ่งนี้ค่ะนำโดยแคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะทั้งสองท่านเลยทั้งบิ๊กตู่ค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับ อ่า
แล้วก็คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะคะนำคณะว่าที่ผู้สมัครสสแบบเขตของพรรคนี่แหละค่ะ ไปสมัครด้วยตัวเองนะคะ คาดว่าจะถึงสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นช่วงประมาณ เจ็ดโมงเช้ารายงานเพิ่มเติมเขาบอกว่าหลังจากเสร็จสิ้นการสมัครแล้วนะพลเอกประยุทธ์หรือว่าลุงตู่เนี่ยแล้วก็ผู้สมัครทั้งหมดจะเดินทางไปไหว้ศาลหลักเมืองค่ะ จากนั้นเดินทางต่อไปที่วัดพระแก้วนะคะ ไปเอาฤกษ์เอาชัยในการเลือกตั้งที่จะถึงนี้ อันนี้ภารกิจของวันที่สามนะ ส่วนวันที่สี่ค่ะ เป็นวันรับสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อซึ่งพลเอกประยุทธ์ให้กับผู้สมัคร อันนี้กำหนดการคร่าวๆของรวมไทยสร้างชาติ พรุ่งนี้ไปเจอกันได้นะคะ เรียกว่าทุกพรรคหลักๆของการเมืองไทยตอนนี้ที่ถูกจับจ้องไปรวมกันอยู่ที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงค่ะ
ครับ แล้วก็ไปไหว้วัดพระแก้วมรกตด้วยไปไหว้ที่วัดพระแก้วด้วยเออนะครับพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าพระแก้วมรกตให้ให้พรใครบ้างนะให้ชนะการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับไปดูในพื้นที่ภาคใต้กันหน่อยครับพื้นที่ภาคใต้ก็เป็นพื้นที่ความหวังของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับโดยตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแม่ทัพภาคใต้ไปละดรแดกธนกรวังบุญคงชนะนะครับลงพื้นที่ไปช่วยผู้สมัครสสนครศรีธรรมราชหาเสียงวันนี้พาคุณสายันยุติธรรมสมัครสสเขตสองนะครับคุณพงศินเสนพงศ์สสเขตสี่แล้วก็คุณอำนวยยุติธรรมสสเขตเก้าว่าที่ผู้สมัครนะครับรอบนี้ลงไปเพื่อไปขายนะครับนโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติโดยบอกว่าการลงพื้นที่วันนี้เป็นไปอย่างอบอุ่นมากแม้ว่าอากาศจะร้อนแต่พี่น้องประชาชนก็ยังมาให้กำลังใจทีมงานผู้สมัครของพรรครวมไทยสร้างชาติให้การต้อนรับกันเป็นอย่างดีที่สำคัญชาวนครยังฝากกำลังใจให้พลเอกประยุทธ์ด้วยเดินทางไปไหนก็ฝากบอกว่าลุงตู่สู้ๆตามเชียร์ลุงตู่เต็มที่สนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์กลับมาเป็นนายกอีกครั้งดังนั้นเย็นนี้เนี่ยก็เลยนัดหมายผู้สมัครทั้งสิบเขตวางแผนสู้ศึกศึกเลือกตั้งและทำให้ความหวังของคนนครที่อยากให้พลเอกประยุทธ์กลับมาเป็นนายกนั้นเป็นจริงโดยทางว่าที่ผู้สมัครสิบเขตครับของจังหวัดนครศรีธรรมราชในนามพรรครวมไทยสร้างชาติ
แล้วก็ศาลหลักเมือง ค่ะ
จะประกอบไปด้วยคุณภูลแก้วพระใดเขตหนึ่งคุณสายันยุติธรรมเขตสองคุณนนทิวัฒน์นนทภักดีเขตสามคุณพงศินเสนพงษ์เขตสี่คุณสนั่นพิบูลเขตห้าคุณฉัตรชัยธนาวุฒิเขตหกคุณธีรพงษ์เพิ่มไกรนาราเขตเจ็ดคุณเลขาปรีชาไวยเขตแปดคุณอำนวยยุติธรรมเขตเก้าและคุณพิมพัทราวิชัยกุลเขตสิบครับ
ยังอยู่ที่รวมไทยสร้างชาติคุณผู้ชมคะในพื้นที่ภาคอีสานกันหน่อยนะคะ ไปที่โคราชค่ะ เพราะว่าตอนนี้ดรเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือว่าแรมโบ้อีสานนะคะ แกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติเองเขาก็รับผิดชอบดูแลผู้สมัคร ยี่สิบ จังหวัดภาคอีสานของพรรคค่ะ ซึ่งวันนี้เองมีการลงพื้นที่นะคะ แล้วก็ ไปสักการะขอพรย่าโมค่ะ แล้วก็นำไปด้วยว่าที่ผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตของพรรคนะคะ เจ้าตัวบอกว่าจากการลงพื้นที่ภาคอีสานของว่าที่ผู้สมัครของพรรครวมไทยสร้างชาติ ย้ำนะว่าได้รับเสียงตอบรับจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดี จะเห็นได้ตอนนี้คะแนนความนิยมของตัวพลเอกประยุทธ์เนี่ยดีขึ้นทุกโพลเลย อยู่ลำดับต้นๆ มันก็สะท้อนว่าตอนนี้พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยเขาก็ชื่นชมชื่นชอบพลเอกประยุทธ์นะคะ แล้วก็คนภาคอีสานต้องการให้ลุงตู่ได้กลับมาทำงานต่อ บอกเลยว่า แปด ปีที่ผ่านมาผลงานก็เป็นที่ประจักษ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแก้ไขปัญหาความยากจน การดูแลสวัสดิการพี่น้องประชาชนทุกคนทุกกลุ่ม ที่สำคัญจุดเด่นของพลเอกประยุทธ์หรือว่าลุงตู่เนี่ยก็คือไม่มีการทุจริต ไม่คดไม่โกงแม้แต่บาทเดียว ฉะนั้นจึงมั่นใจว่า รวมไทยสร้างชาติจะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนทั่วไทยค่ะ โดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานนะคะ มั่นใจจากการสร้างผลงานที่ผ่านมาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
อ่ะแน่นอนนะครับรวมไทยสร้างชาติตอนนี้หลายฝ่ายก็ประเมินและว่าสิ่งที่นำมาขายได้ดีที่สุดก็คือตัวลุงตู่นี่แหละ
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์ในฐานะที่เป็นนายกมาแปดปีก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้นะมีหนังสือที่สร้างความฮือฮาคือหนังสือมารเหนือเมฆของพลเอกประยุทธ์ก็อธิบายผลงานและก็ความเป็นผู้นำของพลเอกประยุทธ์ล่าสุดมีหนังสือออกมาอีกเล่มหนึ่งแล้วชื่อว่าหนังสือผู้นำนะครับนี่
ค่ะ อืม เออแค่นี้เลยเหรอผู้นำแค่นี้เลยเหรอ
ผู้นำแค่นี้เลยไล่เรียงประสบการณ์ความสามารถของพลเอกประยุทธ์นะครับโดยผู้เขียนเนี่ยชื่อว่าอัศวินโต๊ะกลมรวบรวมผลงานการทำงานของพลเอกประยุทธ์ตลอดแปดปีที่ผ่านมาเนื้อหาเนี่ยสองร้อยสามสิบแปดหน้านะครับออกมาจัดจำหน่ายโดยหนังสือนี้ทางทีมผู้เขียนระบุว่าทางทีมนั้นมีความตั้งใจที่จะบันทึกไว้ให้จดจำว่าแปดปีที่ผ่านมาภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ถือเป็นก้าวสำคัญที่จะพลิกโฉมประเทศไทยไปตลอดกาลให้สามารถโลดแล่นต่อไปได้อย่างไม่อายใครเพื่อย้ำเตือนให้คนไทยพิจารณาว่าผู้นำประเทศต้องเก่งและดีด้วยโดยในหนังสือเนี่ยไล่เรียงเนื้อหาบางตอนระบุที่มาของการเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกของพลเอกประยุทธ์ว่าบนเส้นทางผู้นำในช่วงเวลาที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อความขัดแย้งของคนในชาติที่สะสมมานานนับสิบปีกำลังบานปลายจนถึงขั้นจลาจลผู้นำรัฐประหารถูกถอดถอนรัฐบาลรักษาการไม่ควบคุมสถานการณ์และกลไกบริหารประเทศทำให้พลเอกประยุทธ์ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวดึงอำนาจบริหารประเทศคืนสู่ประชาชนมุ่งหวังความสุขให้เกิดขึ้นกับคนในชาติและสันติสุขในบ้านเมืองผลงานการเข้ามาแก้ปัญหาก็มีมากมายเลยนะครับเรื่องของรถไฟฟ้านะครับเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนรายได้น้อยสวัสดิการแห่งรัฐเบี้ยคนพิการมากมายรวมถึงประสบการณ์เรื่องของการแก้ไขปัญหาโควิด
อ๋อ
สิบเก้า ด้วยต้องบอกแบบนี้นะครับว่าหนังสือเล่มนี้จะขายครั้งแรกที่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ห้าสิบเอ็ดนี้แหละครับโดยจะจัดขึ้นในช่วงวันที่สามสิบมีนาถึงเก้าเมษายนที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แวะบอกราคานิดหนึ่ง สองร้อยสี่สิบเก้า บาท
ค่ะ